วันนี้นะครับตามที่ทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดนะครับได้จัดการรณรงค์ สามร้อยหกสิบห้า วัน เพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะครับตามที่เราได้มีการรณรงค์แล้วก็ประกาศ ความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระของจังหวัดและเป็นวาระของชาติที่เราจะต้องลดการเสียชีวิตลงเนี่ยครึ่งหนึ่ง นะครับคราวนี้ในจากข้อมูล ที่เราได้เก็บตั้งแต่ต้นปีจนถึง เดือนกันยายนนี่นะครับปรากฏว่ามีเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบคน ก็คิดว่า โดยเฉลี่ยเนี่ยของนครสวรรค์เราเนี่ยตายก็เฉลี่ยวันละหนึ่งคน หากเราโดยเฉพาะการเสียชีวิตจาก รถจักรยานยนต์เนี่ยอันดับหนึ่งนะโดยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ซึ่ง ถ้าเรา สังเกต อัตราการสวมหมวก นิรภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายเนี่ยอย่างในเขตเมืองเนี่ยก็ยังไม่ถึงร้อยละห้าสิบนะครับซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นถึง ปัญหาสำคัญก็คือเราไม่ไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็เมื่อขับขี่ไป เกิดอุบัติเหตุก็จะบาดเจ็บและเสียชีวิตได้นะแล้วก็ถึงขั้นพิการ โดยเฉพาะ ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายได้กำหนดให้การสวมหมวกนิรภัยเป็น สิ่งจำเป็นเป็นส่วนควบของการขับขี่รถจักรยานยนต์ หากไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายนะซึ่งเราจะมีการรณรงค์ โดยเฉพาะทางผู้บังคับใช้กฎหมายนะวันนี้ท่านท่าน รองผู้กำกับผู้กำกับการตำรวจจราจรมาในวันนี้นะเราก็จะมีการรณรงค์จับกุมผู้ไม่สวมหมวกอย่างจริงจังนะ แต่อย่างไรก็ตาม ที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะจับกุมกันอย่างไรเนี่ยก็ยัง ยังไม่ ยังไม่มีความพยายามที่จะสวมหมวกนะแต่ผมกลับเรียนว่าการสวมหมวกจริงๆเนี่ยมันดีต่อตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติเพราะว่าเสียชีวิตหรือพิการเนี่ยก็จะเป็นภาระเป็นการสูญเสียยิ่งใหญ่นะสถิติเนี่ยหัวหนึ่งเนี่ยที่ตายเนี่ย ตีซะว่ายี่สิบล้านคนนะเราเราตายไปหนึ่งร้อยเก้าสิบคนเนี่ยคูณยี่สิบล้านไปก็จะเป็นเงินที่เป็นจำนวนมากเป็นความสูญเสียที่มหาศาลก็ขอให้ พี่น้องประชาชนนะได้ได้รับทราบเข้าใจนะครับแล้วก็เห็นใจการทำงานของตำรวจและทุกหน่วยงาน ที่จะต้องจริงจังในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายหมวกนิรภัยจากนี้ต่อไปแล้วก็ หน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะโดยเฉพาะฝากไปที่หัวหน้าส่วนราชการ และผู้นำองค์กรต่างๆนะตอนนี้เรามีมาตรการองค์กรที่ชัดเจนนะก็ต้องทำให้สมาชิกในองค์กรของท่านเนี่ย ต้องสวมหมวกนิรภัยหรือคนจะเข้าไปใช้บริการในสถานที่ทำงานสถานที่ราชการเนี่ยอันนี้เราต้องเข้มงวดต้องสวมหมวกนิรภัย เข้าไปในพื้นที่ทุกกรณีนะครับอันนี้เป็นมติคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับก็ขอฝากทุกท่านได้ช่วยกันขับเคลื่อนด้วยครับก็ถือเป็นบุญกุศลร่วมกันที่จะลดการเสียชีวิตลงไปครับขอบคุณครับ